สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ BRAVO Trade Academy ทุกท่านนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำกับผมโค้ชเกวันนี้วันอังคารที่ 24 กันยายนนะครับ
ราคานี้จริงเหรอแม่
อืม
กำลังจะมีคอร์สใหม่นะคะเป็น 14 วันปั้นเทพเทรดสั้นทุกคนจะได้เรียนรู้เดี๋ยว
เนื้อหาใน Mastering Supply and Demand Zone
ขอเป็นหน้า ใช่แล้วเป็นแบบ
เรื่องแนวรับต้านอย่างละเอียด Demand Zone Supply Zone อย่างละเอียดใช่ทั้งหมดเลยใช่
ทั้งหมด อย่างละเอียดเลยนะเหมือนคอร์สใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่อย่างละเอียดเลย
แล้วก็ได้เรียน scalping
ได้เรียน scalping ด้วย
แล้วก็ได้เรียน
สับไปไส้ด้วยเป็น
แบบเต็มเนื้อหาเต็ม
ใช่เนื้อหาเต็ม
ในราคา
โปรโมชั่นก่อนละกันคือต้องบอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่น 29,900
อ่ะค่ะ แบบเป็น Early Bird สำหรับคนที่ตัดสินใจ
ใช่ ใช่ซึ่งปกติถ้าเกิดว่า3คอร์สเนี้ยรวมกันนะราคาจะอยู่ประมาณ100,000
ใช่
ประมาณแสนประมาณแสนนิดๆ
ใช่ค่ะ
แต่เนี้ยคือโปรโมชั่นตอนเนี้ย29,900ต้องบอกว่า 29,900เนี้ย14วัน
อืม ก็คือเรียนกัน14 วัน
14วันใช่จบคือเราอะอยู่กันแบบสดๆอะ14 วันเรียนเสร็จปุ๊บใช้เนื้อหาเข้ามาเทรดเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ชี้เป้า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 เรียนรู้จากการเทรดจริงแล้วก็ห้องไลน์เนี่ยคืออยู่ตลอดนะไม่ได้มีการลบทิ้ง
โห อืม
สำหรับทองคำวันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูที่ Time Frame Day กันก่อนนะครับ เพื่อดูกันปิดตัวและแรงซื้อแรงขายของ เมื่อวานกันดูนะครับ ใน Time Frame Day นะครับ เราจะเห็นว่าแท่งนี้นะครับ โอ้โห ค่อนข้างจะ มีความลังเลอยู่ ยังไม่ได้บ่งบอกว่ามีแรงขายแรงซื้อที่ชัดเจนอะไรนะครับ มันจะไม่เหมือนแท่งเทียนของ 2 วันก่อนหน้าที่ค่อนข้างจะใหญ่และยาว แล้วก็มีเนื้อที่มันแน่นมากๆแรงซื้อแรงขายนะครับ หรือแท่งเทียนของ Day เมื่อวานเนี่ยยังคง ปิดตัวพักตัวเป็นมีโอกาสที่วันนี้อาจจะ sideway ออกข้างอีกสักพักหนึ่ง หรืออาจจะเลือกทางขึ้นหรือลงเลยก็ได้นะครับ ชุดสำคัญนะครับของ Time Frame Day ตอนนี้ที่เห็นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนครับผม เป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนรวมไปถึง จริงก็เป็นสวิงนี้ก็ได้นะฮะ เป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนและก็รวมไปถึงนะครับ ถ้าราคายังคงปรับตัวขึ้นต่อไม่ควรจะหลุด swing low ตรงนี้นะครับ ไม่ควรจะหลุด swing low ตรงนี้ นะครับ และยก low ดันราคาขึ้นไปต่อแบบนี้ เพื่อยังคงมองว่าเป็นเทรนสถานะขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้เลยเป็นกรอบ demand ที่สำคัญเดี๋ยวเราไปดู ผลงานหรือดู กรอบที่มันเล็กกว่านี้เนื่องจาก day เนี่ยกรอบค่อนข้างจะกว้างนะ 2-3,000 จุดเลยทีเดียว จุดแนวรับสำคัญอีกจุดหนึ่งก็ยังคงเป็นแนวรับที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ราคายังไม่ลงมา test นะครับ 2,530 นั่นเอง นะครับ กรอบแถวนี้น่าสนใจมากๆ ถ้าราคาลงมานะครับ ในชุดต่อไปในชุดของ 4 ชั่วโมงครับ เทรนยังคงเป็นขาขึ้นชัดเจน และสวิงที่ชัดเจนยังคงเป็นสวิงเดียวกับ Time Frame Day เหมือนกัน ชุด demand นะครับที่ชัดเจนจะเป็นกรอบนี้นะครับ สำหรับ 4 ชั่วโมง ถ้าลงไปดูใน time frame เล็ก เราจะเห็นว่ามีแนวรับแถวนี้ที่สำคัญ สามารถพิจารณามองได้ ตรงชุดกรอบนี้นะครับ ก็มองเป็นของ 4 ชั่วโมงได้ กรอบเล็กลงมานิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 จุดเลยทีเดียว ถ้าลงมานะครับ เราอาจจะใช้การ confirm QM buy หรือพฤติกรรมทองก็ได้นะครับ ในชุดของ 1 ชั่วโมงนะครับ ปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนมากๆนะครับ ปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนมากๆ ต้องบอกเลยว่าขึ้นทั้งทางเลยเห็นไหมนะครับ ขึ้นทั้งทาง นะครับ นี่นี่นี่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเป็นภาพนี้ได้นะครับ เราจะเช็คเทรนล่าสุดนะครับ เทรนล่าสุดของเขานะครับ ก็จะปรับตัวขึ้นต่อเป็นเทรนแบบนี้ ถ้าราคายังทำ all time high ใหม่เรื่อยๆนะครับ สวิงที่ประคองเทรนก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ณ ปัจจุบันนี้สวิงนี้ยังคงเป็นจุด demand ที่สำคัญนะครับ ถ้าราคาจะขึ้นต่อไม่ควรจะหลุด demand ชุดนี้นะครับ แต่ว่าเราก็เห็นว่าทองคำก็จะมีพฤติกรรมแบบ แนวรับแนวต้านอยู่นะครับ ตรงแถวแถว 2,600 ตรงนี้ 2,595 เป็นอีกหนึ่งแนวรับที่สำคัญ และเราจะเห็นว่าตรงชุดนี้ที่ราคาเนี่ยยืนแนวรับแถวนี้นะครับ เป็น 2,600 ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ต่อให้เขาหลุดลงมาเนี่ยก็อาจจะการเป็น sideway ในมุมกว้างๆแบบนี้ สอดคล้องกับ Time Frame Day ก็ได้นะครับ ในวันนี้จนกว่าจะเลือกทางนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสำคัญ แต่ถ้าไม่ลงมาล่ะครับ แล้วทำ High ขึ้นไปใหม่นะครับทำ High ขึ้นไปใหม่ ก็จะมีภาพนี้นะครับ อาจจะเป็นภาพนี้ ทำ High ไปใหม่เดี๋ยวเราจะ follow demand ใหม่กันต่อ ตอนนี้ยังไม่มีนะ อยากจะให้พี่ๆทุกท่านลองสังเกตก่อนว่า ถ้ามีภาพแบบนี้เราสามารถพิจารณา buy กันต่อได้เลยนะ ถ้าราคาขึ้นไปทำ all time high นะครับ ตอนนี้นะครับ มุมมองได้ตอนนี้เริ่มขึ้นไปแล้วล่ะ test ราคา 2,500 เอ้ย 2,630 อยู่ตอนนี้ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยอาจจะมีโอกาสปรับตัวลงมา test ที่ 2,614 15 กันอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากอะไร ลองไปดูที่ M30 ครับ ชุดนี้ยังคงมี Demand Support เช่นเดียวกันเห็นไหม และเมื่อวานเนี่ยราคาได้ test นะครับ demand กรอบนี้ปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับกรอบนี้ปรับตัวขึ้นไปต่อ นะครับ ตรงชุดกรอบนี้มันมีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือมันมีแนวรับด้วยครับทุกท่านนี่ แนวรับด้วยราคาก็กลับขึ้นไปยืนเหนือนะครับ แนวรับยืนเหนือ 2,620 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นตรงจุดนี้ครับน่าสนใจถ้าราคายังลงมา test อยู่ก็พิจารณาเข้าเทรดได้นะครับ พิจารณาเข้าเทรดได้นะจะเป็น QM buy ก็ได้ภาพนี้คือ QM buy คืออะไรราคาเนี่ยปรับตัวเป็นเทรนขาลงลงมาก่อน แล้วมีแรงซื้อขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็สามารถพิจารณาเทรดได้ อย่างเช่นชุดนี้นะ M30 เนี่ยเราเห็นว่า ราคาเนี่ยลงมาเป็นเทรนแบบนี้ แต่ก็ชนะขึ้นไปตรงนี้เกิด QM buy ปรับตัว action ไปแล้วสำหรับเช้านี้ จริงๆย่อลงมาไม่ลึกนะ ย่อลงมาไม่ลึก ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เดี๋ยวขออนุญาตวัดสักครู่เพราะว่าจริงๆเราก็แอบรออยู่นะ แอบรออยู่นะครับย่อลงมาเกือบๆถึงนะ ฮะแต่ก็ปรับตัวขึ้นไปต่อได้เดี๋ยวอาจจะได้ follow ใน time frame เล็กๆก็ได้นะครับหรือว่าเมื่อกี้เหมือนภาพที่ผมวาดเมื่อกี้เลยตอนนี้1ชั่วโมงกำลังสร้าง เปิดแท่งเทียนใหม่นะครับสำหรับ1ชั่วโมงแล้วก็กำลังอาจจะมีโอกาสสร้าง demand พักตัวแถวนี้ถ้า1ชั่วโมงนะครับเป็นแท่งเทียน imbalance ขึ้นไปเดี๋ยวเรา follow buy กันต่อแถว 2,630 นะครับ 2,630 ก็เป็นได้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้แผนเทรดประมาณนี้นะครับแต่สำหรับคืนนี้เนี่ยมีข่าวสำคัญเหมือนกันอยู่ช่วงประมาณ 3 ทุ่มนะครับหากกรณี ทางทองคำลงมานะแล้วก็มีการ test แถวๆนี้นะครับแล้ว เกิดการ รูดไส้ปิดขึ้นไปนะครับชุดแถวนี้เราอาจจะได้ follow buy กันต่อ ชุดแถวนี้อาจจะได้ follow buy กันต่อนะครับหรือถ้าเกิดลงมาข้างล่างแล้วแล้วก็เกิด pattern QM buy ใน time frame เล็กๆนะครับก็พิจารณา buy กันต่อได้เช่นเดียวกันวันนี้นะครับรอดูนะครับถ้าเขาทำ high ใหม่สร้างเทรนต่อใน1ชั่วโมงนะครับพิจารณา buy ต่อเรื่อยๆจากข้างบนเลยแต่ถ้ายังคงเริ่มพักตัว1ชั่วโมงเริ่มพักตัวละไม่ได้เกิดการสร้างเทรนใหม่ใดๆแล้วเกิดการค่อยๆปรับตัวลงมาครับค่อยๆปรับตัวลงมาเนี่ยเราจะพิจารณา buy กันข้างล่างนะครับพิจารณา buy กันข้างล่าง โอเคนะครับทุกคนแบบไม่สามารถทำ high ใหม่แล้วแล้วก็ปรับตัวลงมาข้างล่างต่อแบบนี้เราจะมาพิจารณา buy ข้างล่างต่อแถว 2,600 ตรงนี้น่าสนใจมากๆนะครับน่าสนใจมากๆ 2,600 และก็แถวแถว 2,590 ตรงนี้มีแนวรับให้เราด้วย นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้แผนเทรดมีประมาณนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคน enjoy นะครับแล้วก็มีความสุขทุกการเทรดแล้วก็ยินดีกับกำไรพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ราคานี้จริงเหรอแม่
อืม
กำลังจะมีคอร์สใหม่นะคะเป็น14วันปั้นเทพเทรดสั้นทุกคนจะได้เรียนรู้เดี๋ยว
เนื้อหาใน Mastering Supply and Demand Zone
ขอเป็นหน้า ใช่แล้วเป็นแบบ
เรื่องแนวรับต้านอย่างละเอียด Demand Zone Supply Zone อย่างละเอียดใช่ทั้งหมดเลยใช่
ทั้งหมด อย่างละเอียดเลยนะเหมือนคอร์สใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่อย่างละเอียดเลย
แล้วก็ได้เรียน scalping
ได้เรียน scalping ด้วย
แล้วก็ได้เรียน
supply side ด้วยเป็นพาร์ทใช่เนื้อหาเต็ม
แบบเต็มเนื้อหาเต็ม ในราคา
โปรโมชั่นก่อนละกันคือต้องบอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่น 29,900
อ่ะค่ะ แบบเป็น Early Bird สำหรับคนที่ตัดสินใจ
ใช่ ใช่ซึ่งปกติถ้าเกิดว่า3คอร์สเนี้ยรวมกันนะราคาจะอยู่ประมาณ100,000
ใช่
ประมาณแสนประมาณแสนนิดๆ
ใช่ค่ะ
แต่เนี้ยคือโปรโมชั่นตอนเนี้ย29,900ต้องบอกว่า 29,900เนี้ย14วัน
อืม ก็คือเรียนกัน14วัน
14วันใช่จบคือเราอะอยู่กันแบบสดๆอะ14 วันเรียนเสร็จปุ๊บใช้เนื้อหาเข้ามาเทรดเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ชี้เป้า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 เรียนรู้จากการเทรดจริงแล้วก็ห้องไลน์เนี่ยคืออยู่ตลอดนะไม่ได้มีการลบทิ้ง
โห อืม